นะคะก็เกิดขึ้นจากความชอบของเราทั้งสองคน เป็นกิจกรรมที่ว่าชอบทำร่วมกันนะคะ ไปไหนก็นั่งทำเล็บด้วยกันเป็นชั่วโมงเนี่ยนั่งได้คุยกันได้ทั้งวัน
อืม อืม
แล้วก็ร้านของเรานะคะก็จะมีความ private แล้วก็มีบรรยากาศที่ค่อนข้างรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะคะ ก็จะอยากให้ทุกคนมาพักผ่อน แล้วก็พร้อมกับได้รับความสวยงามแล้วก็ความเก๋ไก๋ของเล็บที่นำมาจากหลาย ๆ ประเทศเนื่องจากเราเดินทางกันบ่อย
ใช่
ก็เลยจะเอามาฝากทุกคนค่ะ
พวกนี้นะคะก็จะเป็นสี ที่เราเอาเข้ามาจากที่อังกฤษ
จากอังกฤษนะคะ
พรุ่งนี้จะซื้ออังกฤษที่ไปเที่ยวกัน
ก็จะมีกากเพชร
นี่แต่นี้ก็คือเป็นคุณพ่อช่วยเลือกนะคะ
ต่างๆอุปกรณ์ไหนที่ไม่ค่อยเห็นที่เมืองไทยก็จะเป็นคุณพ่อ
ที่ไปเที่ยวมา ใช
จะปะปนกันอ่ยู่ แล้วอันนี้ก็เป็นตัวแทนก็คือเป็นตุ๊กตาสองพี่น้องหรือว่าเป็นตุ๊กตาคู่ๆอันนี้ตอนนี้ตัวนี้ถูกวาดให้เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีสีคาเวียร์หลากสี อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านเรา
แล้วเรามีเป็นแบบเป็นตัวปั๊มลายนะคะ
The Sister
ก็จะมีลายหลายๆอย่างทำลายบนเล็บได้โดยไม่ต้อง paint ไม่เสียเวลา
ค่ะ
จะรวดเร็วมาก
ปั๊มเลย
5 นาทีเสร็จ
สวยงามด้วย
ก็คือร้านของเราก็ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ผู้ชายเราก็มีเซต The Boyfriend นะคะ ก็มาด้วยกันได้ แล้วก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ แถมสบายแล้วก็ออกไปมีความสุขสวย
โอเค
เหมือนของเรา ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ